หนึ่งคนสองไลค์หนึ่งคนสองหนึ่งคน
เน็ตฉันเป็นอะไรก็ไม่
เธอน้ำหมดแล้วหญิงหิว
หนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งคนเข้ามา
นี่ไง
เอารถรถรถออก
อะไรเนี่ย
เพชร
ใครส่งให้
อยากได้ปราสาทไหมพี่น้องปราสาทไหมปราสาทแบบว่า
ภาษาใหญ่ๆเต็มหน้าจอเลยเวลาส่งมา
ใช่ ใช่มันจะได้ดูอลังการงานสร้าง
ใช่ถูกต้อง
สวัสดีสอง
เฮ้ยเอ้าส่งชิงช้ามาทำไมมันไม่ขึ้นคะ
ส่งมาอีกครับส่งมาใหม่
พี่อยู่ต่างประเทศหรือเปล่าอ่ะ
ส่งมาอีกครับส่งมาใหม่ส่งมาใหม่
ส่งมาใหม่เดี๋ยวบอกค่ะ
ส่งมาใหม่
มันบ่ขึ้นไหมคะ ไม่เห็นเลยเมื่อกี้ไม่เห็นเลยต้องส่งใหม่
เออ อะไรไม่
เอาเถอะ
คุณแม่ อยู่ประเทศไทยอ๋อมันขึ้นอยู่ค่ะแต่ว่าของขวัญไม่ขึ้นส่งใหม่ได้ไหมคะหนูไม่ได้กรี๊ดเลย
เขาเป็นตะเกียบเขาไม่ได้ส่งเดือตัวนี้
แหละว้า ข่อยได้ใส่แล้ว ข่อยสิใส่ แต่ปราสาทก็ให้บ่ได้เนาะ ได้เปล่าพี่นัตตี้นะขอปราสาทให้แม่ได้ไหมคะต้องแจ้งล่วงหน้านะขอบคุณค่ะพี่นัตตี้
วันนี้ ว้า เอามึงหาหาเนี่ย เอาแบบว้า
ชิงช้าชิงช้าอะไรอีก พวกมือ พวกมือ ฉันจะใส่เลขบัญชีฉัน
อะไรอะไร
เปล่าถามว่าแน่ไหมเออปราสาทอ่ะเออ
ขอนิดได้ขอนิดเดียวได้ไหมขอได้ไหม
แม่บอกว่า ปราสาทนิดเดียวนี่สู้กันอื่นเรื่อยๆขอปราสาทค่ะ
ขอได้ไหม
กล้าเปล่า
ขอนิดเดียว
กล้าเปล่ากล้าเปล่า
กล้าเปล่า
กล้าบอ เออกล้าบอ
เขาเป็นตะเกียบเขาไม่ได้ส่งเดือตัวนี้
แหละว้า ข่อยได้ใส่แล้ว ข่อยสิใส่ แต่ปราสาทก็ให้บ่ได้เนาะ ได้เปล่าพี่นัตตี้นะขอปราสาทให้แม่ได้ไหมคะต้องแจ้งล่วงหน้านะขอบคุณค่ะพี่นัตตี้
วันนี้ ว้า เอามึงหาหาเนี่ย เอาแบบว้า
ชิงช้าชิงช้าอะไรอีก พวกมือพวกมือ ฉันจะใส่เลขบัญชีฉัน
อะไรอะไร